พามาดูลูกชายครับผม คงจะเหนื่อยน่าดูนะครับ แห่งานนะครับผม ที่ บ้านสินพัฒนานะครับ ตำบลไทยเจริญอำเภอประคำจังหวัดบุรีรัมย์ แห่เมื่อวานนะครับผม อ ของวันที่ยี่สิบหกนะครับ แห่ช่วงประมาณบ่ายสามโอ้แห่ไกลน่าดูครับผมแต่ก็สู้ๆนะครับ กลับมาที่พักนะครับ งานสองวันเนาะ ก็เลย อย่างที่เห็นแล้วนะครับผมเอ็นดูมากเลย นอนไม่อยากลุกเลยครับคงเพลียน่าดูเนาะเอ็นดูลูกชายมากๆเลย สู้งานมากครับผม ก็เก่งที่สุดในโลกเลยครับ ลูกชายของแม่ๆเนาะ อ่า ได้มาให้บริการท่านเจ้าภาพนะครับ ดูเขานอนครับผม ขนาดนอนยังน่ารักเลยครับ นี่ประมาณ ตีห้าจะหกโมงแล้วนะครับนี่ ยังไม่ลุกเลยนะครับ ดู นอนสบายปลือเลยครับผมแม่ๆก็ เอ็นดูมากนะแม่ๆเนาะอ่า พลายงามนะครับ SOM SRITHAPTHAI สู้ๆครับ